ราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้มาอยู่กับช่อง POP ไผ่ แต่ป๊อปไผ่ไม่อยู่ แมวเลยมากดถ่ายคลิปไปแทน ถ้าใครเจอส่งภาพมาทาง Discord ได้ ถ้าใครไม่เจอช่วยกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ
กราบสวัสดีผู้คนที่เพิ่งไปเดินสวนสนามกันนะฮะ วันนี้มาอยู่กับผม เอ พี โอ พี ไผ่ละ วันนี้เราจะทำการ เล่น เอ่อ เอาชีวิตรอดในแบบฟอปป้า สิบถึงสิบห้าวัน ไปดูกันเลย วันที่หนึ่งนะครับนะ เราก็เข้าเกมมาเกมก็ โหลดนิดนึงนะ เราก็ต้องยืนรอสักนิดนึง เดี๋ยวตัดภาพไปตอนโหลดเสร็จเลยแล้วกัน กลับกลับมากันต่อนะครับ ผมก็มาแบบว่าเลื่อนหาซื้อ auto click นะ มันบอกว่ากดเร็วขึ้น แล้วก็หาดูอะไรนิดนึงนะ ก็มันก็มีแต่ของราคาแพงๆ แล้วก็ผมก็ได้เปิดซื้อกุญแจไปนะ ในราคาสัก กี่บาทไม่รู้นะ ผมลืม ผมก็ซื้อในราคาน่าจะสามแสนเนี่ย พอซื้อเสร็จปุ๊บ ผมก็มาเลื่อนหาหาดูว่ายังไม่ได้ซื้ออะไรนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มีเรื่องสำคัญสำคัญและ ผมรู้ว่ามันเป็นอัปเดตเกี่ยวกับพักร้อน ผมออกมาก็เจอกับร้านขายพลุนะ ผมไม่รีรอช้ารีบเดินพุ่งตรงไปและรีบกดซื้อทันที ไม่รีรอช้าเมื่อได้พลุมาแล้วก็กดใช้เลยนะครับ โอเคกลับมาต่อกันเลย ผมก็ลองใช้มันเป็นพลุด้วยนะ ผมเนี่ยก็เลยลองมาสำรวจดูว่ามันมีอะไรใหม่ๆ ก็เป็นแบบว่าก็มายืนดูก็มาเห็นร้านขายฮอทดอกนะฮะ ก็หลังจาก ก็เลยลองซื้อมานะ กะว่าเอาให้ฟอปป้ากินก็เดินมาซื้อของเตรียมเตรียมทำเค้กก็เดินมาสำรวจนะ ขอตัดไปตอนที่เช้าเลยแล้วกัน เช้าวันที่สิบ สองนะฮะ วันนี้เราก็มาแบบไม่ใช่วันที่สิบเอ็ด วันนี้เราก็มาเดินสำรวจดูว่า ของซื้ออะไร ไป ก็ซื้อของที่ราคา ผมก็เลย อยากรู้ว่าของกุญแจที่ผมซื้อไปน่ะมันอยู่ไหนนะพอรู้ว่าเช้าอีกวันนึงก็มาเปิดไฟตั้งเลย ขอค่าเช่า ก็เอาค่าเช่า เอา แจกก็ ก็เยอะนะ แล้วเราก็ ออกมาเราคิดว่าเออเราซื้อกระถางไปเยอะเยอะเยอะมากๆแต่เราจะทำไงผมก็เลยเราคิดว่าเราจะไปซื้อ น้ำอันนี้มา รดบ้านแล้วเราก็ไปเก็บเมล็ดกัน กลับมาต่อกันเลยหลังจากเมื่อกี้ที่เราไปเก็บเมล็ดจนมืดเลยทีเดียวนะครับพอเก็บมาปุ๊บเราก็ต้องเอามาปลูกเพราะว่ามันปลูก อันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะแล้วเราก็มีเงินครบหนึ่งล้านในวันที่ สิบ สิบเอ็ดสัก ซึ่งมันก็ไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่ตัดไปวันที่ห้ากันเลย เช้าวันที่สิบสองนะครับหนูนมก็มาส่งนมให้กับเรานะครับตอนนี้ผมก็ทำการ ซื้อเสื้อด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยผมก็ ได้ขายของไปหมดไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งขวดน้ำ ก็ น้ำเรามาแบบนี้เราก็ ก็เปลี่ยนให้น้ำเลยนะ นมก็มา นมก็จะมาดูนะเพราะว่าภาคสองมันมีความรู้สึก นมเลยนะ ก็ วัฏจักรก็วนไปแบบนี้นะ เอานมเอาไว้เพื่อทำเค้กก็ ก็ทำการกดลงไปนะครับ ก็ คือมันก็ยากเยอะมันก็จะ ก็ไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาเมล็ดไป ปลูก โอเคตัดไปตอนสำคัญเลยแล้วกัน
โอเค Are you ready?
What me tell them control locking it just like that. What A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  what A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  what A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  what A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  what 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 locking it just like that. What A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  what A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  what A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  what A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  what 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 locking it just like that.
โอเคเช้าวันที่สิบสามนั่นเอง คือถ้าผมข้ามวันมันก็จะไม่ได้นะ คือ ตอนนี้ผมพากตอนสองทุ่ม แล้วก็ยังไม่ได้ยังคลิปมันก็ยังพากอยู่ คือตอนนี้ก็ต้องพากไปอย่างนี้แหละ ซึ่งตอนนี้ก็ตัวผมก็ เก็บเมล็ดมาแล้วก็เอามาปลูกเหมือนเดิมเลยวัฏจักร เราจะข้ามไปคืน ที่ สามเราจะข้ามไปวันที่สิบสี่ ก็นั่นแหละเราจะข้ามวันเพราะว่ามันจะนาน โอเค ล้อเล่นวันนี้วันที่สิบสี่แล้วแล้ววันพรุ่งนี้ก็วันที่สิบห้าก็คือแป๊บเดียวเอง วันนี้ก็เอาน้ำมะนาวไปให้น้องเดี๋ยวเรา ตัดไปตอนกลางคืนและจัดปาร์ตี้กันเลย
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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  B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  block.
โอเคผมขอข้ามไปวัน ที่ห้าเลยละกันเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเพราะว่าตอนเช้าผมก็ไม่ทำอะไรนอกจาก เอ เอฟ เค ไปเลยซื้อ เจ้าเออ ซื้อเสื้อ ขายก่อน ไม่ใช่ดิแก้ว โอเคขอขึ้นไปปิดคลิปด้านบนก่อนโอ้มิวแมนมาส่งพอดีเลย ขึ้นมาปิดคลิป ก็สำหรับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเย่